อุ้ยเสียงหัวเราะมาก่อนตัวซะอีกนะครับ
ครับผม
วันนี้จะมาทำอะไรให้เรากินกันเนี่ย
ข้าวมันไก่อบซอสหอยนางรม Honey ครับผม
โอ้โหอะไรคือซีน พอแล้วครับนี่เยอะไปแล้วครับ
แม่งสั่งกูหยุดด้วยอ่ะนั่น
WokFromHome กินหรูอยู่บ้าน
ต้องบอกเลยนะครับว่าเชฟท่านนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนเพราะนอกเหนือจากความสามารถในด้านการทำอาหารเขายังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยไม่เหมือนใครเลยทีเดียว อุ้ยเสียงหัวเราะมาก่อนตัวซะอีกนะครับ เรียนเชิญครับเชฟโอ้ สวัสดีครับเชฟอ๊อฟแหมสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห ดีใจมากๆเลยวันนี้ได้เจอเชฟตัวเป็นๆใกล้ๆแบบนี้
ใจดีเหมือนกันครับที่ได้เจอ
ดีใจสิครับ แค่ฟังเสียงหัวเราะเชฟก็อร่อยแล้วอ่ะอาหารต้องอร่อยมากๆแน่นอนเลยวันนี้จะมาทำอะไรให้เรากินกันเนี่ย
ครับผม เป็นเมนูง่ายๆที่ไม่ง่าย
ง่ายๆที่ไม่ง่าย
ข้าวมันไก่อบซอสหอยนางรม Honey ครับผม
โอ้โห เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มเลยดีกว่าไหมเชฟ
ต้องเริ่มครับ
อันแรกคือซีน อ่ะเชฟก็ปล่อยผมเหงาอีกแล้ว
อ้าว
เชิญครับ
อะไร cuisine let's do it อย่างแรกครับผมต้มน้ำให้เดือดก่อนเพราะเราจะต้มไก่
ครับผม
ผมเอาหอมมาผูกครับผม
ผูกไว้ทำไมครับ
ผูกไว้ไม่ให้มันหลุด
อ้าว
แล้วใส่ไปในนี้เลยครับจังหวะเรารอน้ำเดือดเรามาเล่นไก่กันครับ
ครับ
ต้องเอาหนังออกเพราะเราจะเอาหนังมันมาผัดเพื่อจะเอาน้ำมันมาทำเป็นข้าวมันไก่
skill การใช้มีดนี่แบบมืออาชีพมากๆนะครับผมฟึบฟับแป๊บเดียวหนังหลุดออกมาเลย
ที่เราได้หนังไก่มานะครับผมเราก็จะมาหั่นให้มันชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับผม
โอเคครับ
เราก็จะโรยเกลือหน่อยหนึ่งหลังจากที่ผมโรยเกลือผมก็มาสาดเพื่อที่ต้องการให้เขาดรอความชื้นเข้ามาหน่อยเวลาเราไปต้มมันจะได้แบบรัดตัวขึ้นนะครับผม
ไก่อันนี้นี่โจทย์ผมเลยนะครับเชฟตอนผมแข่ง MasterChef เนี่ย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
จริงดิ
ทำ2 ครั้งก็ดิบ2 ครั้งครับผม
อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดของการทำข้าวมันไก่ซอสหอยนางรม
ครับ
Honey คือการเตรียมตัวเพจนี้ไว้นะครับผมเพจนี้คือตัวขิงกับกระเทียมปั่นให้ละเอียด
โอเค
เราจะใช้ตัวนี้ผัดข้าวเราใช้ตัวนี้ทำซุป น้ำเดือดมากแล้วครับผม
น้ำเดือดพอดีเลยแล้วก็เอาไก่ลงไปต้มเนาะ
ครับ อันสุดท้ายที่เราต้องใส่คือตัวนี้ครับผมประมาณ1ช้อนโต๊ะ
ครับ ต้มลงไปเลย
ต้มไปเลยครับผม
โอเค อุ้ยกระทะร้อนมากเลยครับเชฟลงไปด้วยหนังไก่เมื่อสักครู่
หนังไก่เลยครับผม
ไก่ของเรานี่เหลืองทองน้ำมันเริ่มออกมาแล้วนี่หอมน้ำมันไก่
ตอนนี้หนังไก่กำลังจะเริ่มเข้าที่นะครับผม
ของเรา ใช้ข้าวอะไรดีครับเชฟระหว่างหอมมะลิกับข้าวเสาให้นี่
ปกติแล้วนะครับผมใช้ข้าวหอมมะลิแต่ข้าวเสาให้ก็ได้นะครับผมไม่ผิด
ครับ ไม่ผิดนะครับโอ้ นี่ใส่ลงไปทั้งแบบมีน้ำก็ได้นะครับเชฟให้มันกระเด็นใส่พิธีกรนิดหน่อย
นิดหนึ่งครับผมพอเย้ายวน
ใช่ครับ
ผมขอเพิ่มน้ำมันนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชฟตามสบายครับ พอแล้วครับนี่เยอะไปแล้วครับ เชฟขอไว้นิดเดียวนะฮะ
แม่งสั่งกูหยุดด้วยอ่ะลูก
เชฟบอกว่าขอนิดเดียวผมให้นิดเดียว
ตอนนี้สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งคือใส่ขิง
ขิงกับ
กับกระเทียม
กระเทียมสับโหนี่คือเป็นตัวที่ทำให้ทุกอย่างหอมสำหรับไหหนานนี่คือขาดไม่ได้เลยคือขิงกับกระเทียม
ใช่ครับผมจะเพิ่มตะไคร้กับใบเตยใบเตยไม่มีไม่จำเป็นแต่ถ้ามีจำเป็น แล้วเราจะมาใส่น้ำซุปของไก่นี่นะครับผม
แล้วก็น้ำซุปที่เราต้มไก่ไว้นี่เอาลงไปหุงเลย
ฮะ น้ำต้มไก่ที่ประมาณ4 คัพครึ่ง
เชฟไม่เอามือลงไปอย่างนี้เหรอครับให้มันท่วม
น้ำธรรมดาได้อันนี้ลงไปแล้วขึ้นมาขนหายเอ๊ะทำไมข้าวมันไก่มีขน ตอนนี้ผมก็จะเข้าหม้อหุงข้าวนะครับผม
หม้อหุงข้าวแล้วนะฮะ ขั้นตอนแรกนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราเหลือเอาไก่ขึ้นมาพักแล้วเราจะทำซอสกันนะครับผม
โอเค
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผสมซอสน้ำมันหอย Honey ที่จะเป็นไฮไลท์ของเรา ส่วนผสมหลักที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับผมคือซอสหอยนางรมภูเขาทองเพราะว่าซอสตัวนี้มีความหอมอร่อยเข้มข้นเพราะว่าเขาทำจากหอยนางรมแท้ถึง 30% นะครับผม ตัวที่2คือซอสภูเขาทองฝาเขียวครับผมตัวนี้รสชาติซอสเขาเข้มข้นมากพอผสมกันเรียบร้อยเนี่ยเวลาหมักมันจะเข้าเนื้อเป็นอย่างดีเลย
ตามด้วย
พริกไทยดำบดครับผม
ครับผม
แล้วก็ผงพะโล้ น้ำมันงา
น้ำมันงา
เพิ่มความหวาน
<laughs> ด้วย
น้ำตาลทรายแดงแบบรอ
แบบไม่ขัดสี
ตัวนี้สำคัญมากครับในที่ต้องมาเวลานี้ครับ
โอเค นี่หวานจากน้ำตาลทรายแดงแล้วยังต้องหวานหอมจากน้ำผึ้งด้วยเนาะ
ใช่ครับผมน้ำผึ้งนี่มันจะไปเคลือบเพราะต้องการความสติ๊กกี้ความเหนียว
ครับ เงา
ไม่หอมเงา น้ำผึ้งต้องมาคนครับผม
คนเลยนะฮะ
ผมไม่ขอทานะครับผมคราวนี้ผมจะขอจุ่มเลยนะครับผม
จุ่มเลยเหรอครับเชฟ
ไก่เราสุกอยู่แล้วนะครับผมที่เราต้มมาตะกี้นี้ เราเข้ารอบแรกที่10 นาทีครับ
เตาอบความร้อนด้านบนอย่างเดียวนะครับเปิดพัดลมด้วย220 องศาเซลเซียสเป็นเวลา10 นาที
ครับผม
แล้วถ้าไม่มีน้ำผึ้งล่ะไม่ใส่ได้ไหม
ถ้าไม่มีน้ำผึ้งและไม่คิดจะซื้อ
ครับ
ก็อย่าไปใส่มันแต่ถ้าคิดจะทำสักทีเนี่ยให้แม่งเหมือนกับที่เชฟอ๊อฟทำคือข้าวมันไก่อบซอสหอยนางรมน้ำผึ้ง Honey มันมีคำว่า honey ข้างหลังผมว่าขยับตัวนิดนึงครับผมขยับตัวนิดนึงของนี้ต้องซื้อ
<laughs> ครับ
ก่อนที่เชฟจะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้นะครับผม
<laughs>
เรามาทำซอสต่อกันดีกว่าสัดส่วน1 ต่อ 1 ชี้ฟ้าแดง
พริกชี้ฟ้าแดง1ส่วน
ขี้หนูเผ็ด1ส่วนเกลือ1ช้อนชา น้ำส้มสายชู2ช้อนโต๊ะ น้ำซุปที่เราทำไว้นะครับผมเราขอน้ำซุป
เห็นไหมครับน้ำต้มไก่เราสารพัดประโยชน์มากๆคนให้เข้ากันแบบนี้ก็จะได้น้ำจิ้มเผ็ดสไตล์ไหหนานนะครับ
หนึ่งอันเสร็จครับผม
ตัวที่2นี่เป็นอะไรครับเชฟ
น้ำจิ้มตัวที่2คือเราจะเอาขิงกระเทียมสับของเรานะครับผมมาผสมกับหอมเขียวน้ำมันถั่วลิสง เกลือแล้วก็เพิ่มน้ำตรงนี้นิดนึงนะครับผมแค่นี้เลยครับผม
โอเค เสร็จ
เสร็จครับ
โอ้โหได้เวลาน้ำจิ้ม2ตัว อีกตัวหนึ่งนี่เป็นอะไรครับ
ตัวนี้เลยครับผมคาเชง
น้ำหมักไก่เมื่อสักครู่
ถูกต้องครับ นี่แหละครับผมน้ำจิ้มตัวที่3ของผมที่ทำจากซอสหอยนางรมภูเขาทองผสมกับน้ำผึ้งฮันนี่และซอสปรุงรสฝาเขียวตัวนี้กลายเป็นน้ำจิ้มตัวที่3 perfect ได้เลยครับผม
โอเคอันนี้คือน้ำจิ้มแบ่งไว้เนาะ
แบ่งไว้ครับผม
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้ว
มาทาต่อครับผม
ด้วยความเข้มข้น
ครับผม
และสีสันสวยงามเนาะ เราเอากลับเข้าไปอบอีก7
ขออีก7 นาทีครับ
นาทีเท่านั้นเองเราก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่เป็นยังไงไก่อบซอสหอยนางรมฮันนี่สวยงามสวยงามมากๆข้าวสุกแล้วเชฟโชว์ข้าวหน่อยดูข้าวเชฟหน่อยสิ หอมจริงๆหอมจริงๆโอ้โห
นี่ครับผม
ข้าวเรียงเม็ดสวยมาก
ไก่นะครับผม
โอ้โห พิเศษสุดๆ2สะโพกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวมันไก่อบซอสหอยนางรมฮันนี่ของเชฟอ๊อฟนะครับโอ้โห ไก่หอมๆซอสหวานๆนะครับกินกับน้ำจิ้มซอสหอยนางรมฮันนี่โอ้สุดยอดอันนี้นะครับนี่คือ
ถูกต้องครับผม
signature เลยสำหรับวันนี้ของเรา เป็นยังไงครับเมนูไก่อบของเชฟอ๊อฟวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะสนุก enjoy แล้วก็นำไปทำรับประทานกันในครอบครัวหรือไปทำขายก็ได้นะครับผมวันนี้สนุกสนานมากๆเลยแล้วก็ได้ความรู้มากมายเทคนิคดีๆจากเชฟอ๊อฟนะครับเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนดีๆของเรานะครับอย่างซอสภูเขาทองเพราะทุกจานมีเรื่องราวสำหรับไลฟ์ครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรใครจะเป็นเชฟคนพิเศษของเราติดตามกันได้ไง WokFromHomeLive กินหรูอยู่บ้าน สวัสดีคร
สวัสัดีครับผมสวัสดีครับ
บ
Haley Konya, H group.